ได้แล้ว ได้แล้ว
ขวัญใจช่างภาพมากใช่ครับ ไปค่ะไปค่ะ ไปค่ะเชิญค่ะ ไปค่ะเชิญค่ะโรงทานยังไม่เปิดนะคะคุณพี่
อ่ะเหรอ
เปิดแล้วเหรอ
จะหลบรถ อะไรล่ะ
ร้านนานๆพี่ก๊อฟได้ค่ะ หัวเราะกันใหญ่ใช่ค่ะหัวเราะกันใหญ่สิมาขวัญใจบ้านลุงช่วยโอ้ยตายแล้วพี่ตามองอะไรล่ะตาเป็นมันเลยนะ
อ่า ตีตาเลย ไป เอาอีกแล้วขับรถที่มาถ่ายอีก
อุ๊ยอะไรอยู่ข้างหลังอ่ะ
แล้วจะขนอะไรมาแล้วเนี่ยดีมาก
ตู้หรืออะไรโลงเปล่าโลง
ไม่ใช่ อ้าวเหรอ
อ๋อไม่ใช่ตู้ไม่ใช่โลง
ตู้ใครมา ลงมาใส่หล่อนสิ
ว้ายถ่ายรูปให้ค่ะลงมาถ่ายได้ค่ะ ไม่เห็นน้องตาเลยนี่ค่ะพี่ตาอยู่นี่ หล่อเท่ smart อยู่นี่ค่ะ เป็นเกย์กึง
ฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ย
เป็นเกย์อ๋ออีผม เป็นเกย์กึงอยู่ค่ะ
นี่รถสามคันนี่
เป็นเกย์กึงอยู่ค่ะ
เหรอ เออตั้มเป็นเกย์กึ่งนะ
รถแห่นี่มาจากที่ไหน
ใครคะ
รถแห่นี่มาจากไหน
รถแห่เหรอคะมาจากหน้าบ้านเนี่ยเลยค่ะ
มาจากสุรินทร์
ใช่ค่ะมาจากสุรินทร์มาค่ะ
สุรินทร์ไม่ได้มาจาก
งานบุญที่บุรีรัมย์จ้า
คนดูเท่าไหร่
800
จริงเหรอ จริงเหรอ
ก็เขามาพิมพ์บอกว่าเขามาพิมพ์บอกว่า
นาย คนดูเยอะกว่าตอนฉันไลฟ์อีก
เขามาพิมพ์บอกว่าให้ไลค์ให้ดูหน่อย
เหรอ
ฉันก็โอเคค่ะ
บอกเขาว่าเรากำลังจะรอขบวน
รอขบวนอยู่นะคะ
เรากำลังรอขบวน
ขับรถดีๆค่ะคุณแม่ค่ะอย่าชนชุดชมพูนะคะ
สวัสดี
เป็นสาวงามต้อนรับหน้าวัดเชิญค่ะ
เราเปิดเจ้าวาดเลยถ้าเป็นเจ้าวาดเดี๋ยวจะมารับคนเข้าวัด
เชิญเข้าวัดค่ะ
จะเข้าวัดนะคะไม่ต้องกลัว
เชิญเข้าวัดจ้าเอ้ยมาเรายกมือไหว้ นี่เดี๋ยวถ้าผูกผ้าสามสีนี่มันจะผูกผ้าสามสีนี่คือใช่เลยนะ
ล่าสุดคนก่อนเข้าวัดยกมือไหว้แล้ว
เอ้ยเลิศว่ะโหด
อย่าขับเร็วลูกขับดีๆ
ู ไหลยาวๆไปจ้าไหลจุกกับแบตจะหมดจ้ะ ว้ายกำลังมาเดี๋ยวทำไมยังไม่มาอีกเหรอเดี๋ยวไปดูซิอยู่ตรงไหนแล้ววะ โอ้โหยังอีกไกลเลยอ่ะ ยังอีกไกลเลยอ่ะ
อันนี้ทำงานอะไร
ฮะ
ทำงานอะไร
ไม่ได้ทำอะไรค่ะพี่ก็คุยกับพี่เขาหน่อย
ไม่ได้ทำค่ะคุณพี่ค่ะหนูมาคุยกับหนูมาคุยกับหนูเดี๋ยวหนูจะบอกให้
เออ
มาคุยกับหนู
อ้าวไป
มาคุยกับหนู
ไป คุยกับพี่เขา
มีอะไรสอบถามหนูหนูรู้หมดมา
เออ
แต่งหน้าให้แล้ว
มีอะไรสอบถามหนูหนูรู้หมดทุกอย่าง เขาไม่ทำงานค่ะเขานอนกินนั่งกินนอนกิน เหนื่อย โอ้ย แดดก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อย
แต่งหน้าให้เลยแล้ว
ใช่ค่ะสบายบ้านบุญช่วย อยากเห็น เดี๋ยวแป๊บนึงเห็นนะน้องก๊อฟ จะรอก่อนนะครับตอนนี้ แดดร้อนมาก แดดร้อนมาก เมื่อกี้แดดไม่มีเลยตอนนี้คือแดดร้อนมาก โอ้แล้วลมลมลม <laughs> แล้วดูผม
อย่านะอย่า
โอ้ยกู
สุดท้าย
ป้าออด
แต่งหน้ามาแบบไม่แต่งจนฉันจะตายอยู่แล้วยังไม่รู้
ป้าออด
ได้ค่ะแม่
ได้ แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวโอเคทุกคนแป๊บนึงเดี๋ยวดิฉันตั้งกล้องตรงนี้ก่อน มาถ่ายให้
นี่
นี่ค่ะ
โอ้โห ตอนนี้
สวยจริงเอาแป๊บนึง เอาไปคุณครูเหรอคะเนี่ยตายแล้ว สวยมากค่ะนักเรียนคงอยากไปโรงเรียนทุกวัน
โคตรแหมอวยคุณครูอีกแล้ว
<laughs> สวยมากค่ะคุณครูนักเรียนอยากไปโรงเรียนทุกวัน
อ๋อนี่เลยเหรอคะอาจารย์
อ๋อโรงเรียนวัดบุญช่วยเหรอคะอันนี้สะใภ้วัดบุญช่วยนะคะสะใภ้บ้านบุญช่วย
ไม่ต้องไปโฆษณาเขา
อันนี้สะใภ้บ้านอันนี้สะใภ้นะคะไม่ใช่ผอ
โฆษณาบอกเขาหรอก
อันนี้สะใภ้บ้านบุญช่วยนะคะไม่ใช่ผอ ไม่ใช่กำนันไม่ใช่อะไรแต่นี่คือสะใภ้ นะคะไม่ใช่กำนันไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านไม่ใช่ผอแต่นี่คือสะใภ้บ้านบุญช่วยค่ะ
พูดไปเรื่อยไปเต้นกับเขาไป
อ๋อยังไม่มาถึงเลยเต้นเลยล่ะ
ไปเต้นกับเขาไป มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ตรงนี้สวยมากชอบเสียงพี่ก๊อฟขอบคุณ
ไม่ใช่แนวอ่ะ
โอ้สุดท้ายมันจะเป็นแต่วงเล็กๆก็มันจะมันอย่างนั้นน่ะ ขอบคุณค่ะ รอก่อนนะคะ อุ้ยมาแล้วเสียง มันจะถล่มไหมเนี่ย
หลังคาวัดจะพัง
แล้วคาวัดจะพังลงมาไหมเนี่ยชอบความตีกันขอบคุณค่ะ รอก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง แล้วทุกคนเขาก็มายืนรอกันนะคะ มายืนรอรับแห่ ตาไปไหนตาไปเต้นแน่เลยอ่ะฟอร์ดมาค่ะเดี๋ยวฟอร์ดอยู่ข้างหน้าค่ะแป๊บนึงนะฟอร์ดอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวรอก่อน แป๊บนึงนะจ๊ะแป๊บนึง เดี๋ยวซี่รออุ้ยเดี๋ยวซี่รอแป๊บนึง เดี๋ยวเขากำลังมาประกรณ์กำลังมารอแป๊บนึง อ๋อได้ค่ะได้ค่ะคุณพี่ค่ะเดี๋ยวหนูถ่ายให้เอามา อ่ะ มาแล้วค่ะนี่มาแล้ว
ได้ไหม เดี๋ยวให้แม่เขาถ่ายก่อน
มาจ้ามาจ้าแม่มาจ้าแม่
ถ่ายให้น้องหน่อยถ่ายให้น้องหน่อย แม่แป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูถ่ายกับน้องแป๊บนึง สวยนะสวยนะดูนิ่งๆได้ไหม ได้ไหมคะ
ไปเลือกเอา มาจ้ามาจ้า
ยังไม่มา
เหมือนเจ้าสาวมารอรับเจ้าบ่าวอุ้ยหาไปพูด
ไป เองไปขอเลย ไปขอเองเลย
ขออะไรหรอ
ให้ขอเพลง
ไม่ <laughs> ขอเพลงต้องไปขอในผับค่ะ ไม่ใช่เจ้าสาวยังค่ะยังไม่ใช่เจ้าสาวค่ะ ตอนนี้ยังไม่ใช่เจ้าสาวค่ะรอก่อนนะ บ้านเสร็จก็เป็นเจ้าสาวเลยค่ะ มาเสียงมันเหมือนมันจะใกล้ๆใกล้ๆแต่มันก็ไม่ใกล้สักทีนึงอะ รอดูเช่นกันค่ะรอแป๊บนึงนะรอก่อน
ที่เขาทำมันเนี้ย ถ้าแบบว่าเวลามีงานแบบเวลาต้องก้าวแบบเยอะๆ
ต้องบ๊อบต้องบ๊อบ
ทำแบบที่ครอบอ่ะที่ก๊อฟมันจะมีที่ครอบก่อนชั้นหนึ่ง
ไอ้นี่ตะข่าย
ครอบ ใช่แล้วก็หนีบที่กองที่โคนก็ทำมันแน่นมากเลยนะ
เขาไอ้นี่แต่ว่าเขาของเขาเป็นสีดำไง ใช่แต่ผมเรามาเป็นสีทองไง เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้ดู แล้วแน่นอ่ะมันเหมือนวิกไงมาดูไม่เป็นธรรมชาติไงแต่อันนี้ก็ธรรมชาติคือผมก็ปิวเป็นธรรมชาติไงดูสวย
อ๋ออยากให้เป็นธรรมชาติใช่ไหม
คุณก๊อฟ มีขบวนข้างไหมคะ เดินแห่ถอยหน้าถอยหลังไม่ถึงยังไม่ถึงแล้วค่ะตอนนี้ถอยหลังอยู่ ตอนนี้ไม่ได้ถอยหน้านะคะถอยหลังอยู่มาแล้ว content creator มาแล้วนู่นอีกคนหนึ่ง content creator อีกคนหนึ่งมาแล้วนู่น ดิฉันว่าดิฉันเอานี้วางแล้วถือหวีดีกว่า
เอาดีถ่ายรูปกันได้
จ้าได้เลยจ้าทุกรูปเลย20 บาทจ้า ทรงนี้สวยเห็นไหมมีคนบอกทรงนี้สวยโอ้ยแม่แดงเลิศมากกดอีกกดอีกแม่แดง แม่แดงกดเลยไม่เขาบอกว่าทรงนี้สวย มาค่ะเดี๋ยวถ่ายให้ค่ะ
อ่ะเราต้องถ่ายกันอีกเหรอเราอะ
มาครับ1 2 3แป๊บนึงนะ
นี่นะฮะนี่นะฮะ
โอเคค่ะ
ไม่มีแรงเลยอะมด
โอ้ยแม่แดงแม่แดงเลิศมากวันนี้แพรรี่สวยมากสวยใช่ปะล่ะเห็นไหมล่ะบอกแล้ว <laughs> สวยมาก มาแล้วมาแล้ว อุ้ย
Creator
สวัสดี900จ้า โอ้ยเดี๋ยว รออยู่เนี่ยรอขันมากอยู่เนี่ย รอขันมากยังไม่มาเลยเนี่ย
ไปไหนเลย
แสดงว่าน่าจะไปถ่ายอุ้ยไปดูฟอร์ดดีกว่า ไปดูฟอร์ดดีกว่าไปดูฟอร์ดเต้นแล้วนะฉันมานะ เดี๋ยวไปดูฟอร์ดเต้นดีกว่าเขาบอกฟอร์ดเต้นใหญ่เลยอ่ะ นู้นฟอร์ดอยู่นู้น เร็วดูฟอร์ดเต้นดีกว่า เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยสวัสดีค่ะเอ้ยมาล่ะฉันว่าอยู่แล้วทำไมถึงช้าแต่ละคนเต้นกันนานมาก ปอน เห็นมาล่ะ เออ อุ้ยร้อนมากฉันไม่
คือเกี่ยวตัดยา มหาลัยวัว
อ่า
ตื่นเช้าเดินตามเยี่ยมน วัวโทนคน วัว มองหน้าผมไม่รู้ตัว
สวัสดีค่ะว้ายว้าย แป๊บนึงนะฉันร้อนแล้ว ฉันไม่ไหวแล้ว อุ๊ย เก๊กฮวยเหรอ
แต่ใจไม่กล้า
ตามเก๊กฮวยตามเก๊กฮวยเออ
งานบวชไม่ได้เต้นงานบวชไม่ได้เต้น
อะไรนะ
งานบวชไม่ได้เต้น
แล้วงานแต่งจะได้เต้นปะ
ได้เต้น
เออ <laughs> เลิศมากทุก คน ดูยิ้มแฉ่งมาเลยค่ะ ฉันแยกไม่ออกเลยไหนแพรรี่ไหนคุณแม่ไหนคุณป้า สนุกสนานกันเลยนะคะทุกคนเข้ามาแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาแล้วเฮ้ย เอ้ย ทำไมใส่ชุดเหมือนพี่แพรรี่เลยล่ะ สีเหมือนกันเลยอ่ะ
มาทำเป็นแล่บัว วันไหว เธอมองมาแต่ละที ที่บางที มาเรียก ก็คือเธอบัวที่เป็นคนรู้ใจอยากจะบอก
บ่าวสาวค่ะ
เราเด็ก เรายังเลี้ยงวัว ไม่สนใจเรา ว่าอะไร ไม่ทุกข์
เดี๋ยวไปฝั่งนู้นก่อนนะทุกคนแป๊บนึงมันเริ่มวุ่นวายแล้วแป๊บนึงนะ เดี๋ยวทุกคนแป๊บนึง
หัวจะมากว่าใคร จะบอกไปแต่ใจไม่กล้าเป็นแค่เด็กบ้า
ตายแล้วเขาดูว่างานแต่งคุณขา สะใภ้บ้านบุญช่วยค่ะ เจ๊เมื่อกี้บอกจะเต้นอยู่
มากแค่ไหน ยกแค่ไม่ต้องต้อง มาของเรา
แคปกันทันไหมคะที่จะจูบปะแกแคปกันทันเปล่าหอมแก้มเมื่อกี้แคปทันปะเนี่ย ที่หอมแก้มเมื่อกี้แคปกันทันไหมเอ่ย
อยู่บนหลังคาสีแดงที่เที่ยวตามหาไม่เคยพบมาทีคนเธอเดียวนี้มันมีคนสี ต้องอยู่ความหอมและมีสมุนแดง แดงขยันและเกิดที่กระเพื่อม
พอแล้วค่ะหน้าวัดหน้าวาแล้วไม่ใช่หน้าวัดหน้าวาธรรมดานะคะหน้า ซุ้มวัดเลยค่ะ
ลอยเพลิน ดื่มและ
เดี๋ยวมันจะไม่งามนะคะ
สู้เขาได้ไหม
เมื่อกี้แคปกันทันไหมเอ่ย
อยู่มีแล้ว
ไปถ่าย หนึ่ง สอง ไม่ทันเหรอคะต้องเอาใหม่เหรอ
เรียบร้อยค่ะ
ฟอร์ด ฟอร์ดเขาบอกว่าเมื่อกี้แคปไม่ทันเขาแคปไม่ทัน เขาเอาอีกรอบหนึ่ง เออมีจูงไม้จูงมือนะเธอ
มาพี่ก๊อฟมา
กรู ยังไงคะ ยังไงคะเอาใหม่สิลูก
ไหนขออีกทีนึง
เลิศเลิศ
น้องสวยมาก แล้วเขาไม่มากันล่ะ
feel พ่อแม่ลูกโอ้ยลูกจะหล่อเลยขนาดนี้เขาบอก feel พ่อแม่ลูก ตายแล้ว
ลูกมันได้ฉันไง
โอ้ย ลูกอะไรจะหล่อขนาดนี้คน